สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ นี้นะคะก็เป็นวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ แล้วก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดของพี่นัทกับพี่เพชรนะคะ ครูติ๋วก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เย้ นะคะ ก็ อวยพรทีละอย่างแล้วกันนะคะ สำหรับวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็มีการทำบุญเลี้ยงพระเนาะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับพิธีการนะคะ ที่ทำ ก็ครูติ๋วก็ขออวยพรให้พี่นัทกับพี่เพชรนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ความหมายของร่มเย็นเป็นสุขก็คือมี ความร่มเย็นนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทำอะไรก็ขอให้ปังๆนะคะ สำหรับ เปิดร้านใหม่วันนี้นะคะ ครูติ๋วก็ขออวยพรให้ ลูกค้าเยอะๆนะคะ ขายดิบขายดี เอารุ่นแบบไม่ต้องพักผ่อนเลย <laughs> ขายดีจนวันละร้อยชามอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้ ปังๆเฮงๆนะคะ ก็รวยๆนั่นเองนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุข ในทุกๆวันนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็สู้ๆนะคะ นะคะ ก็ครูติ๋วก็อยากไปนะคะ แต่ด้วยภาระหน้าที่นะคะ มันไม่ใช่วันหยุดเนาะวันนี้นะคะ ก็เลย ให้บ่าวเบียร์ช่วยแล้วกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ ส่งผ่านคำอวยพรนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ไปฝากไปถึงพี่นัทกับพี่เพชรด้วยนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็วันนี้ก็เห็นทีมงานเนาะ แล้วก็เห็นแขกทุกคนที่มาร่วมงานนะคะ ก็ดูอยู่นะ ดูในไลฟ์สดอยู่นะคะ ก็เห็นแล้วก็มีความสุขนะคะ ทุกคนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ก็ ขึ้นชื่อว่าทีมงานสามสลึงก็ น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนถึง แต่ละคนก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ลงตัวนะคะ อันนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าทีมเวิร์กนะคะ <laughs> ทีมเวิร์กคือการทำงาน ที่ทำคนละอย่างแต่ว่า เป็นทีมเดียวกันนะคะ ทีมงานสามสลึงก็ สุดยอดค่ะ <laughs> happy นะคะ เห็นแล้ว happy นะคะ ก็แบบต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ที่มอบให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณในความ น่ารักความเอ็นดูนะคะที่ คอยเป็นกำลังใจให้นะคะคอยมาดูโฆษณาคอยมากดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ดันให้นะคะในทุกๆวันนะคะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานสามสลึงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย